มาทุกคน วันนี้จะพาทุกคนนะครับ ไปดูหน่อไม้นะครับ ว่าหน่อไม้กอเนี้ยนะครับ มันมีหน่อเยอะแค่ไหน ไปดูกันเลยนะครับ มา ตามมา จะพามาลุ้นกันนะครับว่า หลังจากที่ฝนตกนะครับ มีหน่อไม้ขึ้นไหม อู้ เยอะเลย มาดู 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 เนี่ย โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เน่าแล้วมั้งเนี่ย สี่หน่อ โห มีแต่หน่อใหญ่ทั้งนั้นเลย ดูต้นนี่ นี่ต้นแม่มันนะเนี่ย เนี่ย ดูต้นแม่มันนี่ ดู ต้นแม่มันใหญ่มากนะครับ มาดูฝั่งนี้ดิ มีไหมนี่ เฮ้ย ฝั่งนี้ก็มี เห็นไหม มีตั้ง นี่กำลังจะขึ้นเลยเนี่ย กำลังจะขึ้นเลย หนึ่ง สอง สาม สามหน่อ โอ้ เจ็ดหน่อนี่ อันนี้เรียงกันเลยสวยเนาะ ตรงเนี้ย สวยมาก มาดูฝั่งนี้สิ นี่ นี่ นี่กำลังจะขึ้นเลย นี่หน่อนึง เนี่ย เคยกินอยู่หน่อไม้ตัวเนี้ย มันจะออก มันจะนิ่มๆ เนาะ นี่ นี่หน่อใหญ่เลยนี่ หน่อใหญ่หน่อนึง แล้วก็หน่อเล็กนี่ หน่อเล็ก ฝั่งนี้มีไหม โอ้ นี่กำลังขึ้นเลย เต็มเลย นี่ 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 มาดู มาดู นี่กำลังขึ้นเลย เหมือนขาเต่าเลยเนี่ย นี่ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหน่อ กำลังจะขึ้น มีอีกไหม โอ้ นี่ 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 กำลังจะขึ้น มีอีก ฝั่งนู้นมีไหม นี่ นี่ หน่อใหญ่ หน่อใหญ่เลย กำลังจะขึ้นอีกหน่อหนึ่ง แต่ต้องรอให้มันโตกว่านี้ โตกว่านี้ โตกว่านี้แกงได้ แต่หน่อแรกๆ อ่ะ สี่หน่อนั้นน่าจะกินได้แล้ว มาดูฝั่งนี้ นี่ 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 ขึ้นแล้ว มาดู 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 เต็มเลย เข้ามาได้ไหม นี่ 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 หน่อใหญ่เลยครับ นี่ หน่ออย่างใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่แล้วเนี่ย เริ่มโตแล้วครับ ข้างในอีก นู่นข้างในหนึ่ง อันนี้อีกสอง ที่ขึ้นเยอะอ่ะ หลังจากฝนตกเนาะ นี่ นี่ มาดูตรงนี้ นี่ สองหน่อ มีเห็ดด้วย เห็ดหูหนูหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม หูหนูไหม ไม่น่าจะใช่ ตรงนี้มันเป็นรั้วแล้ว ชายแดน โอเค ก็พาทุกคนมาดูประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคอกวัวนะครับ มีคอกวัวแล้วก็มีกอไผ่นะครับ อยู่ข้างหลังนะ มีทั้งไผ่แบบนี้นะครับ ต้นใหญ่ๆ เนี่ยไม่รู้จักชื่อนะครับ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งเนี่ย ไผ่ตัวนี้ เดี๋ยววันนี้จะแกง เอาไผ่ตัวนี้ไปแกง เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่า ไผ่กอเนี้ยหน้าตาของตัวหน่อไม้มันแตกต่างจากตัวนี้ไหมนะครับ ตัวเนี้ยนิ่มนะครับ แต่ยังไม่ได้กินตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้มันโตกว่านี้ก่อน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อกอต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดู เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ